ฮัลโหล จุกรู มาแล้วนะครับผมกับเลขที่ทุกคนรอคอยนะครับผม เลขแม่น้ำหนึ่งนะครับ อันนี้ให้มาก่อนนะครับผม ยังไม่ได้จุดธูปนะครับผม มาแล้วครับ มักก็ตาม บ่มักก็ข้ามได้เลยนะครับผม แต่งวดนี้พีคในพีคนะครับผม ก็คือนะครับ เบิ่งหลายสำนักนะครับ เลขมันมาตรงกับตารางผมนะครับผม สิเข้าอยู่บ่ครับผม ทุกคนเอาไปเบิ่งกันเด้อครับผม อันนี้ของเจ๊นุกเด้อครับผม อันนี้ 47 ผมตามดนแล้วบ่ออกจักเทื่อ อ่ะ มาลุ้นกันเด้อครับผมว่างวดนี้สิออกบ่ ถ้าออกนั่นมาซี้ข่อยเถาะ ถ้าบ่ออกก็อันแยกกันเลิกกันซะ อ่ะ อันนี้ตารางข่อยนะครับ เบิ่งเบิ่งวันพุธนี้สิเข้าอีกบ่ครับผม คิดว่าเลขใดมักตัวใดเลือกเอาเด้อครับผม แล้วมักก็ตรงสำนักใหญ่หลายๆ ทีนะครับผม มักตัวใดตามได้ครับ แล้วก็ตามมาในนำกลุ่มนำเด้อครับ มักตัวใดเราสิสรุปให้นะครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางผมนะครับ มักก็ตาม บ่มักก็ข้ามนะครับ บ่แม่นมีแค่รัฐบาลไทยนะครับ แนวอื่นก็มีครับ ตามได้นะครับ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับผม ฝากด้วยเด้อ จุกรู